กินกินกิน่
ของแม
ซิกาแฟกินแฟซิ
กินไม่ได้ของแม่เปรี้ยว ของแม่เปรี้ยว
แฟซิ
ไม่ได้ของแม่เปรี้ยว
อ่า
อร่อยไหม แซ่บไหม เป็นไงล่ะ จึ้งไปเลย อึ้งไปเลย
ช็อตช็อต feel อ๋อ อร่อยไหม ขอกินด้วยได้ไหม โอ้โอ้ดูใจแล้ว อร่อยไหม อร่อยไหม กินได้เลย กินได้ไหม กินได้ไหม
ถ่ายอยู่
ไหนสองนิ้วแล้วมาถ่ายที่นี่ถ่ายถ่ายรูป นี่นี่ถ่าย ถ่ายกล้องมาแล้ว
อย่าขัดใจ อย่าขัดใจ คนจะไปจะขัดใจ เดินตากแดด
ไปไหม
อยู่แถวนี้ก็มาทุกวันละค่ะ
เรียกพี่สิพี่ พี่เล่นน้ำ บ๊ายบายสิ อะไร น้ำตก น้ำตก เฮ้ยเขาเล่นน้ำเหรอ?